Bet ร้อยกูก็จะหมดตูดอยู่แล้ว เออ มา สวย จังหวะนี้ โอ้โหย ดูทรงเหมือน เออนั่นไงกูว่าแล้ว ทรงเหมือนตัวแพงจะเข้า แล้วก็ ยังพูดไม่ทันจบเลยแม่งเข้าเฉย มันสัตว์ ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับนะวันนี้ก็ได้เข้ามาอยู่ในหน้าเกมใหม่จากค่าย pg กันแล้วนะครับนะอ่า เขาชื่อเกมอะไรวะ อะอะไรทิกิทิกินี่แหละ Hawaiian ปะใช่ปะ Hawaiian ปะ Hawaiian นั่นแหละเออน่าจะเป็น Hawaiian นั่นแหละเออ อ่ะ Hawaiian Tiki แล้วกันอ่ะโอเคสัญลักษณ์ในการจ่ายนะครับผมนะเพื่อนๆ หลายๆคนก็คงรู้แล้วนะครับผมนะก็ ลงคลิปไปเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ โอเคส่วน scatter สามตัวเข้า free game เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะมาทุนสองร้อยวันนี้ เล่นได้หรือเปล่าเนาะไปเป็นห้าบาทไปก่อนละกัน อ่ะสวย มา เฮ้ย ไปครับผมไปเปิดโบไปเอ้าเฮ้ย แล้วกูก็เปิดเทอร์โบแล้วเขา bet ห้าบาทเฉย <laughs> งงนะ มา สิบสอง free spin นะสำหรับเกมเกมนี้นะครับ อ่าสองแถวกลางเนี่ยก็คือก็จะเป็นอ่าสัญลักษณ์ Y นั่นเองนะครับถ้ามีตัวสีทองหล่นลงมาเออมันจะเป็นสัญลักษณ์ Y เลยนะฮะเดี๋ยวรอดูนะฮะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คือสัญลักษณ์ Y นะครับ เฮ้ยถ้าได้สองถ้าได้ scatter สองตัวใน free game นะครับเขาจะบวกให้ด้วยนะครับซึ่งไม่ต้องรอตัวที่สามเลยนะครับเออข้อดีของเขาก็คือแบบนี้แหละครับผมนะเพื่อนมา แล้วจังหวะนี้อ่าได้ Y สองแถวนะครับบวกสี่ free spin นะครับผมนะเมื่อจ้า ไป ไหลยาวไปโอ้โหแล้วแม่งแค่สองตัวมัน ดูดิเออ แล้วเพิ่งจะเข้าแล้วเข้าตัวถูกซะด้วยไอ้ห่ำมา เออจังหวะนี้แหละเพื่อนสวย แล้วมาอีก สวย อืม สี่สิบบาทครับผม เอาเรื่องอยู่นะถ้าไปเล่นไปเกมใหม่เอาเรื่องอยู่นะคุณดู อ่ามาแล้วไหลต่อไหมเอาไหลต่อเพื่อนเอ๋ย combo อ้าว เชี่ยพอกูทัก combo ไปเดียวห้าเงียบเลยกูมา เออ หืม กบร้องครับผม มาดอกนี้ได้เอ้ยได้มาร้อยหนึ่งเลยคุณดู bet ห้าบาทเท่านั้นเองนะครับตอนนี้ผมได้มาที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแล้วนะฮะ มาแล้วเหลืออีกสามเปิดสุดท้าย เออมาดิเพื่อน เอ้า เสียดายจัดเลยว่ะไม่ไหล เออมาดิ ให้มันเน้นๆหน่อยสิเพื่อนตัวแพงๆอ่ะเย็ดเคตัวมีราคาเพื่อนไปไหนกันหมดโอ้โห ทีวายเต็มแถวแม่งเสือกไม่เข้า มันเหนื่อยมันท้อมาสี่ร้อยเฮ้ย สี่ร้อย ไปเปิดสุดท้าย เรียบร้อยครับผมมา รู้เรื่องครับผมสิบหกหมุนฟรีได้มาทั้งหมดห้าร้อยหกสิบสองบาทนะครับ อ่ะโอเคก็ถือว่ากำไรพอสมควรเลยนะครับอืมมา bet สิบบาทดูบ้างนะฮะ ไป แล้ววายมันมาว่ะเฮ้ยโอ้โหวายมาแต่ไม่ไหลอันนี้ก็ไม่เอานะเพื่อนนะอืม ทำทรงเหมือนจะเข้านะ แต่ไม่เข้าอันนี้คืออะไร ไปเฮ้ยแต่มันรถเต็มเต็มระบบเต็มระบบ มาฮะโอ้โหจะขอหัวใจแถวหนึ่งเท่าไหร่ แม่งไม่เข้าไป ตอนนี้เรายังได้กำไร พอสมควรเลยนะคุณดูเออ กำไรนี่ก็รอไปห้าร้อยแล้วอ่ะ อือหือ มา แล้วยังไง จังหวะนี้มาเออเบิ่มไปเบิ่มไป เฮ้ย มาสองร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะฮะ มาขออนุญาตปรับ bet ขึ้นเลยแล้วกัน นะของมันขึ้นของมันขึ้น มาเด็กคนดู จังหวะนี้แหละเพื่อนเอ๋ย จังหวะนี้แหละโอ้ย เย็ดแค่ เท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาทคนดูจ้า แล้วแม่งตึงจัดอือหือโคตรเอา bet สูงสุดเท่าไหร่วะเนี่ยสองพัน บ้าตาย แค่ bet ร้อยกูก็จะหมดโตอยู่แล้ว เออ มา สวย จังหวะนี้โอ้โหย ดูทรงเหมือนเออนั่นไงกูว่าแล้วทรงเหมือนตัวแพงจะเข้าแล้วก็หืม ยังพูดไม่ทันจบเลยแม่งเข้าเฉย เชี่ยดอกนี้เหมามาเท่าไหร่วะเนี่ยเจ็ดพันหกร้อยสามสิบบาทคุณดู เอาเรื่องเลยเนี่ยคุณดูจ๋า โอ้โหอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยละกันนะครับทุนสองร้อยวันนี้แตกหมื่นเฉยเออ โคตรสุดโคตรเฮงโคตรปังโคตรอันตรายนะครับเกมใหม่ pg นะฮะใครที่สนใจก็อย่าลืมนะฮะคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างมาได้เลยนะครับไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ